เป็นครั้งแรกที่มามศวโอ้วันนี้ใส่ชุดนักเรียนอีกวันหนึ่งหลังจากที่ไป Open House มากรุงเทพก็มา Open House มศวต่อคณะอะไรนะที่คุณจะไปอ่ะ
นวัตกรรมสื่อสารสังคม
คนเยอะมาก <laughs> คนเยอะมากมนุษยศาสตร์เอาละ
เชี่ยคนเยอะมาก
คนเยอะมาก ไปหน้ามอแล้วจะไปหาของกินก่อนหิวอ่ะแต่รู้สึกว่าฝั่งหนูน่าจะมีดาราเพราะคนมุงกันเยอะมากแล้วก็คนกรี๊ดดังมาก
Film Yahoo.
อาจู สุสรสอาจูอีแม่มุจังเชเออตรงไว้อาชู ตรงเกออาชูชีเกอนี่แปลว่าหัวใจ
นี่ฝรั่งเศสหมดเลยใช่ไหมคะ ภาษา
โอ้ยลุงพูดได้
โอ้กินข้าวภาษาฝรั่งเศสพูดว่าอะไรคะ
เยอรมัน
ว้า
ไปเชื่อมั่งไง
ชัว
ไปอะไร
อันเลชูมัง <laughs> ศัพท์วันนี้ อันยองนี่เราจะไปไหนกัน
จ้า ไปมศว
คนอย่างเยอะอะวันเนี้ยดูดิ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ MRT แล้วเราจะไปรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะคะเราจะไปลงสถานีไหนคะ
เราจะไปลงเพชรบุรีนะจ๊ะ
สถานีเพชรบุรีโอเคเดี๋ยว
คือ ticket
ซื้อ ticket ก่อน
คนดิ
คนเยอะมากเราเจอคนทำ vlog กับคนเขาทำ vlog เหมือนเรา สู้ไหม
โคตรตึง
แผนของเราคือมาเพชรบุรีแล้วไงต่อ
เราก็ตามเด็กไป
แล้วก็เดินตามเขาไป เดินตามเขาไปเป็นครั้งแรกที่มามศว ช่ำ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 
เดินฉ่ำเลยจ้าน้อง
อุ้ยรถติดอะช่ำเลยดู
ดีนะเราไม่เอารถมาเพราะเราไม่มีรถ
ทำไมมีรถ
<laughs> ว้าว
โยวันนี้ใส่ชุดนักเรียนอีกวันหนึ่งหลังจากที่ไป Open House มากรุงเทพก็มา Open House มศวต่อ
อันนี้คือเสื้อเดิมของบริษัท
จริงเหรอ เฮ้ยอย่าไปบอกเขาจริงๆเขารู้เด็กเยอะมากเดี๋ยวพาเข้าไปดูหน้าอะไรนะที่คุณจะไปอ่ะ
นวัตกรรมสื่อสารสังคม
ระวังตกคันได
ไปแล้ว
เราเจอแบร์เฮาส์ร้านพี่ซานพี่การ FC นะคะฝากบอกว่าติดตามมานานมากตั้งแต่
ครับ ตั้งแต่ป.1
ป.1 เหรอ
มาป .1 เขายังไม่
ตั้งแต่การตบตุ๊กตาบายอะ
นี่ครับไหนหวัดดีสิลูก หวัดดีสิ
ตอนนี้มีร้านแบร์เฮาส์แล้วเราชอบมากเดี๋ยวไว้จะมากินค่ะกับ
หมดนะคะไปค่ะโชคดีค่ะ
ลงทะเบียน
กิจกรรมความสนุกรอน้องๆอยู่นะคะ
แตกรู้เว้ย
ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ต้องลงทะเบียนเพราะว่าเราลงทะเบียนไปล่วงหน้าแล้ว
เฮ้ยตรงนู้นเขามีเวทีคอนเสิร์ตอยู่นะ โชว์
เขามีเวทีคอนเสิร์ตตรงนู้น คนเยอะมาก คนเยอะมากๆนักเรียนเยอะมากๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มามศวเลยนะคะทุกคนตื่นเต้นสุดๆใช่ไหม ใหญ่อลังการแต่เดี๋ยวเราจะไปหาคณะอะไรนะ
นวัตกรรมสื่อสารสังคม
นวัตกรรมสื่อสารสังคมก่อนนะคะหรือว่าคณะภาพยนตร์อีกแล้ว
โคไซ
ทั้งพี่ทั้งน้องเรียนภาพยนตร์ให้หมด
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวหาก่อน และชั้น9ภาควิชารัฐศาสตร์ของเรากิจกรรมมากมาย
อ๋อนี่เขามีบอก
ไหน เขามีบอก
หาก่อน เพราะว่าเราไปหารอบๆ
โค้ชฟิล์มเห็นเขามาไหว้กันเต็มเลยตอนที่แบบจะสอบเข้าอ่ะ
ไป
อาอายกับน้องอันดาก็มาไหว้
โหนะเขาเก่งเนาะ
<laughs> ดูเห็นไหมมีคนมาไหว้ ไปเอาเลิกเอาใช้หน่อย
อยู่ตรงนี้เว้ย นี่คือสนามใช่ไหมอยู่ตรงนี้เราอยู่ไหนวะ
นี่คือสนามที่เราอยู่ตรงนี้ไปทางโน้นน่ะ เจอยัง
น่าจะเจอละ
ตามป้ายตามป้าย
ไป
ไปดูป้ายก่อน ดูดิ อันบนเหรอ
เออ
ไปเขาบอกว่าตรงไปเขาบอกว่าขึ้นบนอ่ะบิน
ใช่ก็ขึ้นฮะ
ขึ้นบน
ไม่ใช่เดินตรงไปเว้ย
อันนี้วิทย์อะไรอ่ะ วิทย์เคมีเรียนเปล่าพลเรียนสนใจเคมีเปล่า
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ปรัชญาและศาสนาก็จะมีแบบแก๊งรุ่นพี่โปรโมทคณะ
เดินมาทัวร์เชียว
ใช่เหรอโฟนนี่มันคณะพละศึกษาแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> เรามาที่ไหนตอนนี้ นี่คณะพละศึกษาแล้ว
เดี๋ยวหัวซ้าย
คณะสุเทพเขาก็ต้องอยู่ในหน่อยหายากๆหน่อย
ลึกลับลึกลับเหลือเกิน
คณะสาธารณสุขก็มี นี่คณะมนุษยศาสตร์นี่มนุษยศาสตร์ คนเยอะมากมนุษยศาสตร์
อ๋อฝั่งนี้ไง
ไปทางนู้นไปทางนู้น เอาละ
เชี่ยคนเยอะมาก
ถ่ายกับป้ายถ่ายกับป้าย <laughs> เอาไหมเอาไหม โอเคเลิศ ตอนนี้เราก็เจอคณะแล้ว คนเยอะมาก เรากำลังจะได้เข้าไปแล้วในไม่ช้าเพราะว่าแถวอีกนิดนึง นิดนึง
ใช่ใช่ ว้าว
โอ้
คน รุ่นพี่ เนี่ย
เดี๋ยวเราจะกรอกใบสีขาวเพื่อที่จะไปแลกของกัน
มีร้อง ใช่ใช่แลกของเลย
เอากรอกสิ ดูเขากรอกกันเต็มเลยเนี่ย
นั่งเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็รอคนกรอก
เออ ทำได้
เพราะว่าปากกามีอันเดียว <laughs> ไม่ได้พกปากกามาด้วย เราก็กรอกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแลกของกันของที่ระลึกแต่ไม่รู้ว่าไปแลกที่ไหนเราก็เดินตามเขาไปอีกที
ใช่จ้ะ โอ้
โอ้มีเวิร์กช็อป
ลงไปใบสีขาวนะ
ได้แล้วของที่ระลึกคือ
ขนม
ขนมหนึ่งซอง
เอาละเอาเถอะเด็กมันเยอะเด็กมันเยอะเด็กมันเยอะ
เอ้ยดีดี โอเคจบจากคณะที่โฟนอยากเข้าแล้วนะคะเราก็จะไปเดินตะลอนดูคณะอื่นบ้าง
ใช่ เฮ้ยมันไม่ใช่แค่คณะที่อยากเข้าแล้วคือคณะที่ผมเข้าแล้ว
ละ
30 นาทีซึ่งน้องๆสามารถมารอได้ตั้งแต่เวลา 12
หรอมีคณะแพทย์ด้วยเหรอ
แบบเดินเลี้ยวไปนิดเดียว
นี่ เขาเขียนว่าพยาบาลแพทย์เฮ้ยนี่เข้าสู่ไหนแล้วเนี่ยแพทย์แล้วเหรอ
ใช่ปะ
เราจะมาดูว่านี่คือคณะอะไรนะคะแต่น่าจะแพทย์พยาบาลหรือเปล่า ไปดูวิศวะเหรอโฟนเข้ามาไหนเนี่ย
พอวิทย์วะ
วิศวะเหรอ คนเยอะมาก ออก ไปหน้ามอเราจะไปหาของกินก่อนหิวอ่ะ หิวอ่ะ
โอ้น่ารัก
เมื่อกี้เราเจอใครคะ
KFC
เมื่อกี้เจอน้อง FC มาทักด้วยด้านหลังหรือเปล่า
เขามาบอกว่าพี่โฟนหล่อมากเลย
ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ใช่หน้าคุณหน่อย
ค่ะ เอามือถือเขามาบอกว่าน้องมาดูคณะวิศวะก็ฝากถึงน้องนะคะถ้าน้องเห็นอยู่ก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่สนใจคณะตัวเองโฟน
สุดยอด เราโฟนอ่ะ
ก็ด้วยแล้วกัน
เออ
ขอให้ติดขอให้ได้ขอให้โดนปังปังเฮงเฮงฉันด้วยฉันว่าขอให้ติดขอให้ได้ขอให้โดน
เอาเข้ามากรุงเทพนะมันชิวไปหาของกินเดี๋ยว
ฉันเป็นเซียนละ
อ่ะเถอะไป
คนเยอะมาก
ดูเหงื่อ
ที่ดูเหงื่อ
ต้องใส่เสื้อ
ไอคนเหงื่อเยอะเนี่ยคะเราจะพาโฟนมาไหว้นะคะแล้วขอให้ติดขอฝากเนื้อฝากตัว
ขอให้ติดงอ
ท่องในใจ เอาได้แล้วล่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่ง หนึ่ง สอ
ไอ้เหี้ยอะไร
3
เนี่ย อาจจะ
แต่รู้สึกว่าฝั่งหนูน่าจะมีดาราเพราะคนมุงกันเยอะมากแล้วก็คนกรี๊ดดังมากเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีใครมานะคะ ได้ยินปะได้ยินเสียงกรี๊ดปะ
เสียงโคตรดังอ่ะ เขาเต้นฟิล์ม
อ้าวเขาเต้นเหรอ
เขาแค่เต้นเฉยๆครับทุกคน
เขากรี๊ดดังมากนะไปดู
ดู เฮ้ยเขา cover dance cover dance น่ะ
อ๋อเขาว่าแดนเขาว่าแดน
เป็นไง
cover dance
เราเห็นไหม
ไม่เห็น
แต่คนเห็นเนี่ยเห็นปะ
เนี่ยข้อดีของการมากับโฟนนะคะ
ข้อดีของการกินลมนะ
มีน้องชายสูงทำให้เราเหมือนมีโดรน เราสามารถบินโดรนได้แบบไม่ต้องใช้ปีก
ใช่ แบบนี้
ไปหาของกิน
เออไป
มาดูว่ามศวมีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เราเจอย่านของกินแล้วนะคะ
ใช่โอ้ยคนเป็นแสนนะ
ดื้อ
เราฟิตต้องเป็นพิธีกรหน้ากล้อง
ถึงโซ นของกินแล้วแต่ว่าคนเยอะมากอ้าว อ้าว คุณจะกินข้าวหมกไหม
เออเราเอาข้าวหมกดีกว่าปะง่ายดีฟิล์ม อ้าวได้อะไรเจ้าน้อง
เราไปหาที่นั่งกินก่อนตอนนี้คนเยอะมาก
เออคนเยอะจริงเฮ้ยแต่อาหารเยอะนะเราได้แค่นี้
เดินไม่สุด เอ้ยยังมาเดินไม่สุดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราได้ข้าวแล้วคน
เฮ้ยของ
อุ้ย
เอาได้เปล่า
อ่ะ หาที่นั่งกินก่อน
ใครเขาก็กินกันของนัว
กินตั๊กแตนตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่นั่งแล้วเราเป็น introvert ชั่วคราวหันหน้าเข้ากำแพงเลยเพราะว่าขอกินข้าวก่อนคนเยอะมากแล้วก็เขินมานั่งกินไก่ทอดตรงนี้
หันหลังให้ชาวบ้าน
ตรงเนี้ยกลางสนามหญ้าตรงนี้เห็นเขามาถ่ายรูปกันเยอะมากไม่ว่าวันจบวันอะไรเราก็ได้มาเห็นของจริงแล้วนะคะวันนี้นะคะเฮ้ยหมดแต่กินตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางสนามแล้วนะคะโฟนบอกว่าจะมาถ่ายรูปก็กลางเลยตรงนี้เลยโดดเด่นเฉิดฉาย
ถ่ายอยู่
ถ่ายอะไรวะ
ขอดูหัวหน่อย
เป็นยังไง
หัวยมมากค่ะทุกคน
เปียกมากร้อน ว้ายจะลวกพี่ <laughs> พูดคำหยาบ
ติดเหลือง
โอเคเราจะปิดคลิปแล้วนะคะคือกระเป๋าเอาไว้ตั้งกล้องเมื่อกี้เราจะปิดคลิปตรงนี้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
ปิดคลิปเองเลย เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเพราะว่าเรามีถ่ายงานต่ออีกงานหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งแล้วก็ ดูคลิปต่อไป
ดูคลิปต่อไปเราจะทำอะไรก็รอติดตามนะคะ
ไม่รู้ ไปแล้ว